ในครั้งหนึ่งของวอลเลย์บอลลีกไต้หวัน ซึ่งมันทำให้ทันทุยได้รับอุบัติเหตุถึงกับต้องเลือดออกอีกด้วย ด้วยความพยายามอย่างเต็มที่ ซึ่งทันทุยก็อยู่ต่อเพื่อช่วยทีมของตนเองให้ถึงที่สุด ในการออกไปเล่นด้วยความสำเร็จของการเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรก ทันทุยได้ตัดสินใจที่จะไปครั้งที่สอง หลังจากที่ได้รับรางวัล วี ที วี Winning Long An ในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งปลายทางที่ทันทุยเลือกคือประเทศไต้หวัน โดยเฉพาะทีม Attract และคลับ หลังจากที่ได้ทันทุยทีมระดับกลางของประเทศไต้หวัน พวกเขาผลักดันผู้เล่นทั้งหมดของตน เข้าเป็นนักตบของตน จากความสามารถของนักตบชาวเวียดนาม ด้วยความพยายามที่จะกลายเป็นทีมที่โคตรเด่นของทัวร์นาเมนต์ ทันทุยอยู่ในตำแหน่งของกองหน้าที่ดีมากคนหนึ่ง และสร้างความหวาดกลัวให้กับฝ่ายตรงข้ามเป็นอย่างมาก ไม่เพียงเท่านั้น มาร์คที่โดดเด่นอันดับสองของทันทุยทำให้เพื่อนร่วมทีมของเขาได้รับความเคารพ มากกว่าการเล่นอย่างเต็มที่กับสโมสร ในการแข่งขันไต้หวันพาวเวอร์ในชุดที่สาม ทันทุยมีลูกเล่นช่วยเพื่อนร่วมทีมเป็นอย่างมาก ในหลายอย่าง หลังจากนั้นทุยก็ได้รับบาดเจ็บนานพอสมควร เพราะว่าเธอมีเลือดออกจากศีรษะ แต่เธอยังขอเล่นในเกมลีกไต้หวันเพื่อทำภารกิจต่อไป เพื่อปิดฤดูกาลด้วยความเฉิดฉายของทันทุย โดยทีมเอทแทคไลรั้งอันดับที่สามในรอบชิงชนะเลิศ เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จทั้งเก่าของทีมชั้นกลางในครั้งที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นความช่วยเหลือจากทันทุยอย่างสุดซึ้ง